คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะเราได้ดูกันไปแล้วจากเว็บไซต์อิสระต่างประเทศ TC Candle เขามีการจัดอันดับผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยระดับโลก 100 คน
อืม
และก็มีดาราสาวไทยในบ้านเราเนี่ยติดอันดับมาถึง
ใช่
5 คนด้วยกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันซิว่าในวันนี้นะคะจัดอันดับผู้ชายจะมีใครติดโผเข้ามาบ้างนะ
ค่ะ เออ พี่ชนะของเรานี่ไม่ติดอยู่แล้วใช่ไหม <laughs>
ไม่ติดอันนั้นติดลบไปเลยนะคะ พระเอกคนดังของไทยก็ไม่น้อยหน้านะคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีชื่อติดโผหนุ่มหล่อระดับโลกกับเขาเหมือนกันอย่างเช่นนี่หนุ่มมาริโอ้
อืม
เมาเร่อนะคะรวมไปถึงพระเอกหนุ่มคนเมื่อสักครู่นี้ หนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะเหมือนกันนะคะก็ติดมา2คนเลยโดยมาริโอก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความสำคัญกับตัวตนของเขาพร้อมกับบอกแบบถ่อมตัวด้วยนะว่าใครๆก็ดูดีได้ถ้าเกิดว่าขยันที่จะดูแลตัวเองครับ
อา
ดีใจครับแล้วก็ ขอบคุณครับที่ยังเห็นโออยู่ครับยัง ดึงโอไปอยู่ในโพลอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเห็นโอ เห็นโออยู่ในงานในทำการทำงานอะไรเงี้ยครับเพราะว่าการที่เราดูดีผมว่าทุกคนดูดีได้ครับพี่มันอยู่ที่ว่าเราดูแลตัวเองทุกคนก็สามารถที่จะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นได้หมดครับโอก็พยายามออกกำลังกายครับช่วงนี้ก็พยายาม ไม่ได้เกี่ยวกับโพลนะครับแต่ว่าก็ออกอยู่แล้วเพราะว่าโอก็รู้สึกว่า เหมือนที่บ้านก็สอนมาครับว่าแบบสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุดช่วงนี้ก็ผอมลงครับแต่ว่าหมายถึงก็พยายามแบบ ไปเล่นฟิตเนสให้มัน firm ขึ้นอะไรเงี้ยเราก็แมนผู้ชายอะไรเงี้ยแต่ว่าโอ้ก็จะเน้นเรื่องของการล้างหน้าแล้วก็การ เลือกเครื่องสำอางที่มันถูกกับเรา
อุ๊
มาริโอก็เน้นดูแลตัวเองเป็นหลักอย่างการล้างหน้าสำคัญเพราะว่าทำงานในวงการบันเทิงมีแต่งหน้าเยอะการล้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญของหนุ่มโอแหละมากกว่าเรื่องอื่นๆนะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่ามาริโอตัวจริงหน้าใสมากนะคุณ
ย ใช่ โอ้ คุณเคยเจอแล้วใช่ไหมคือดิฉันมีโอกาสได้เห็นผ่านจอก็ถามในหลายคนว่าเฮ้ยหนุ่มโอ้ตัวจริงเนี่ยหล่อไหมเขาบอกว่า
ค่ะ หล่อค่ะ หล่อจัง
นักข่าวของเราบอกว่าหล่อแล้วก็อมชมพูด้วยไม่รู้ว่าอะไรที่อมชมพูริมฝีปากหรือเปล่าหรือว่าแก้มที่มันอมชมพูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> วันนี้มีสไตล์การแต่งหน้าที่โดดเด่นเหมือนนกแก้วมาคอเบาๆโอ๊ยไปต่อดีกว่าพอแล้วมากล้องกลางดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะ
จริงเหรอ ริมฝีปากหรือเปล่า อ๋อ เหมือนคุณวันนี้เลย